ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
เคยเห็นช้าง
อ่ะเด็กๆยืนขึ้นมาแล้วร้องเพลงช้างตามครูตองเลยค่ะ
ตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตา หางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตา หางยาว
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆร้องเพลงช้างสัปดาห์นี้นะคะเรายังเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศไทยของเราแล้วสัตว์ประจำชาติไทยก็คือ ถูกต้องค่ะช้างนั่นเองและวันนี้ครูตองก็จะพาเด็กๆมาปั้นช้างด้วย ก่อนอื่นที่จะปั้นนะคะเด็กๆไปหยิบดินน้ำมันมาเลยค่ะ ไปเลยนะคะไปหยิบดินน้ำมันมาด้วยค่ะ ค่ะเด็กๆไปเตรียมดินน้ำมันมาหรือยังคะ เราจะมาปั้นช้างกัน อันดับแรกนะคะให้เด็กๆนวดก่อนนวดดินน้ำมันนะคะ นวดให้จนนิ่ม นวดนิ่มเสร็จแล้วให้เด็กๆคลึงใช้มือคลึงนะคะ ใช้มือคลึงให้เป็นลักษณะเส้นแบบนี้นะคะจากนั้นเด็กๆแบ่ง ดินน้ำมันเลยค่ะ ส่วนหัว ส่วนตัว มีหัวมีตัวมีขาสี่ขาใช่ไหมคะมีอะไรอีกนะคะเด็กๆ มีหาง มีหู หูสองข้างใช่ไหมคะ ทีนี้เราเราแบ่งได้แล้วใช่ไหมคะ นี่จะได้ ส่วนตัวแต่ตัวใหญ่นิดนึงจากนั้นเราก็จะปั้นเป็นกลมๆนะคะลูกคลึงให้ เป็นก้อนกลมทุกอันเลยนะคะสัดส่วนของช้าง อ่ะคุณตองเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำกันอันนี้เป็นส่วนตัวนะคะ ตัวเราก็จะ มานิดนึง ไม่ต้องกลมมาก ปั้นส่วนตัวได้แล้ว จากนั้นจะมาปั้นตรงส่วนหัวมันนะคะเด็กๆใช้มือคลึง เป็นช่วง หัวแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรมันนะคะ ช่วง จมูกหรืองวงของมันนั่นเองตรงนี้นะคะเด็กๆจะเป็นรูปทรงแบบนี้ แต่เราจะมาประกอบกันเราก็จะมาประกอบกัน นี่นะคะ ต่อไปเราจะมาทำเป็น ขา ขาเด็กๆก็ใช้นิ้ว ขึงนิดนึง ให้ขาเท่ากันนะคะ มีหูถูกต้องค่ะหูก็จะสองข้างใช่ไหมคะ เอาก้อนกลมแล้วก็บีบลงไปบีบลงไปก็จะเป็นลักษณะหูเลยหูติดตรงไหนคะ อ่าติดตรงข้างๆถูกต้องค่ะเราก็จะติดตรงข้างเลย ขาดอะไรคะ ขาดอะไรอีก ขาดตามันใช่ไหมถูกต้อง ตามันครูตองจะขอใช้สีน้ำเงินนะคะตาเด็กๆถ้ามีสีดำเด็กๆก็สามารถใช้สีดำได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะช้างครูตองเห็นไหมคะของเด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ย ยังไงก็ปั้นมาให้ดูนะคะเด็กๆปั้นมาให้ครูตองดูด้วยว่าช้างเด็กน่ารักขนาดไหนเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกิจกรรมที่ครูตองมาฝากวันนี้ สัตว์ประจำชาติไทยคือสัตว์อะไรนะคะช้างเออเยี่ยมยอดมากเลยจำได้ด้วยแล้วก็ปั้นเสร็จแล้วส่งให้ครูตองดูด้วยนะคะ จากนั้นอย่าลืมล้างมือให้สะอาด ล้างด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะเพื่อสุขภาพของเราสำหรับวันนี้พี่ช้างขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย